ศตวรรษที่ 19 ขณะที่โลกตะวันตกมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีการปฏิวัติอุตสาหกรรม ก่อให้เกิดระบบทุนนิยม แต่สำหรับราชวงศ์ชิง ผู้ปกครองจักรวรรดิจีน ยังอยู่ท่ามกลางความเชื่อโบราณและโลกทัศน์ที่คร่ำครึ ตั้งแต่ยุคโบราณนั้น ชาวจีนมีความเชื่อว่า แผ่นดินจีนเป็นศูนย์กลางของโลก อย่างเช่นในภาษาจีนเราจะเรียกประเทศจีนว่าจงกั๋ว ซึ่งหมายถึงประเทศหรืออาณาจักรที่อยู่ตรงกลางของโลกนั่นเอง ผู้คนหรือดินแดนใดที่อยู่นอกจากประเทศจีน จึงถูกดูแคลนว่าเป็นคนป่าเถื่อน ไร้อารยธรรม ทั้งหมดนี้รวมคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คนเผ่าร่อนเร่ทางเหนือ ทางตะวันตก หรือแม้กระทั่งชาวตะวันตกเองก็ถูกจีนดูถูกว่าเป็นคนป่าเถื่อน ซึ่งคนจีนเรียกคนกลุ่มนี้ว่าหม่านอี ตรงข้ามอย่างสิ้นเชิงกับที่คนจีนเรียกตัวเองว่าหัวเซี่ย ที่อยู่ในอารยธรรมที่ศิวิไลซ์ที่สุดในโลก มีเหตุการณ์หนึ่งที่ชาวตะวันตกได้รับการดูถูกดูแคลนจากคนจีน ในสมัยนั้น จอห์น แมคคานีและคณะทูตอังกฤษเข้าเฝ้าฮ่องเต้เฉียนหลงในปี 1793 เพื่อเจรจาให้จีนเปิดประเทศทำการค้า ในการเข้าเฝ้าในครั้งนั้น ฝ่ายจีนเรียกร้องให้คณะทูตอังกฤษต้องหมอบกราบถวายบังคมฮ่องเต้จำนวน 9 ครั้งตามธรรมเนียม เป็นสัญลักษณ์ว่าหม่านอียอมศิโรราบต่อกษัตริย์ของตน ซึ่งคณะทูตได้ปฏิเสธการทำถวายบังคม สุดท้ายแล้วนั้น ฝ่ายจีนก็ยอมให้ทางทูตอังกฤษถวายบังคมแบบชาวตะวันตก โดยการคุกเข่าหนึ่งข้างและก้มศีรษะลง นอกจากนี้ยังปรากฏว่าเอกสารจีนยังเคยเรียกชาวรัสเซียและอังกฤษว่าหม่านอีด้วยเช่นกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทัศนคติเรื่องนี้ของจีนมีมานานมากแล้ว แต่ก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ความเชื่อเรื่องนี้เปลี่ยนไป ตั้งแต่ที่จีนพ่ายแพ้อย่างย่อยยับในสงครามฝิ่น การพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้จีนสูญเสียอำนาจอธิปไตยไปบางส่วน จีนถูกชาติตะวันตกบังคับให้ลงสนธิสัญญา ต๊อกต๊อก ไม่เป็นธรรม และที่สำคัญจีนถูกสั่งห้ามเรียกชาวตะวันตกว่าหม่านอีอีก หลังจากสงครามครั้งนั้น ราชวงศ์ชิงได้ทบทวนตัวเอง และพยายามที่จะปฏิรูปประเทศ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็สายเกินไป จนหนีไม่พ้นการล่มสลายของราชวงศ์นั่นเอง